สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องสปป.ลาวบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ค่ายภูผาเรคคอร์ดของผมนะครับจะปล่อยเพลง น้องแหม่มศรีสุดานะครับของน้องแหม่มศรีสุดาออกมาในวันที่ยี่สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกานะครับเดือนนี้นะครับเหลือเวลาเพียง สองสาม วันเนี่ย ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับเวลา เก้านาฬิกา บทเพลงนะครับโขงบ่อกั้นของแหม่มศรีสุดานะครับ ที่ผมตั้งใจนะครับทำเพลงนี้นะครับเพื่อเป็นบทเพลงแห่งลุ่มน้ำโขง นะครับเป็นของฝาก นะครับเพื่อความหักความแพงครับระหว่างพี่น้องเฮาสองฝากฝั่ง แล้วก็น้องแหม่มศรีสุดาเนี่ยเป็นคนบ้านโพนย่านางครับ เซโนเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ น้องเรียนจบนะครับในชั้นมัธยมก็ได้มาทำงานนะครับสู้ชีวิตน้องเองเนี่ย ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อมาแต่อายุสองขวบครับ อยู่กับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ต้องไปทำงานตัวน้องเองกับน้องสาวก็ต้องอยู่กับคุณยายนะครับซึ่ง ท่านนะครับ มีความบกพร่องทางสายตานะครับแล้วก็คุณย่าทวดยายทวดก็ได้เสียไปหลายปีแล้วครับ น้องแหม่มศรีสุดานะครับเป็นนักร้องที่มีความตั้งใจกตัญญูนะครับแล้วก็มีความรักในการร้องเพลงเป็นอย่างมากครับ แหม่มศรีสุดาเนี่ยเขาได้ร้องเพลงตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตแล้วครับคุณครูให้ร้องเพลงเป็นประจำ พอมาอยู่ฝั่งไทยเนี่ยพอดีนะครับผมไปทำงานที่ สปป.ลาวมาประมาณ สองสาม ปีนะครับ บ้านโพนย่านางเนี่ยเป็นบ้านที่ผมมี ลูกน้องอยู่เยอะนะครับบรรดาลูกน้องผมก็เป็นน้านะครับเป็นน้าเป็นญาติพี่น้อง ของคุณแม่ของน้องแหม่มนี่แหละครับ แนะนำมาผมเลยให้โอกาส ในการบันทึกเสียงนะครับในบทเพลงแรกคือโค้งบ่อกั้นนะครับซึ่งผมได้เขียน แล้วก็ได้นักเรียบเรียงเสียงประสาน มือดีระดับประเทศของเรานะครับคืออาจารย์เอ็มนานนท์นะครับผู้ทำผลงานเพลงมามากมายนะครับที่เป็น เพลงยอดนิยมนะครับ ซึ่งบทเพลงนี้นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เอ็มนานนท์ด้วยที่เรียบเรียงเสียงประสานแล้วก็ทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจที่จะทำบทเพลงนี้มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็หวังว่าจะนะครับให้ความอุปการะคุณ ค่ายเพลงเล็กๆของผมด้วยนะครับถือว่าให้กำลังใจผมเพราะว่าผมเองเนี่ย อ่ะก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรครับผมทำงานด้วยใจจริงๆครับเพื่อบทเพลงงดงามของสองฝากฝั่งแม่น้ำโขง สองสามวันที่ผ่านมาครับ ผมได้ยินข่าวคราวนะครับ พี่น้องเฮาทั้งสปป.ลาวครับ กำลังหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้นะครับรัฐบาลไทยได้การทำการผลักดันแรงงานกัมพูชา และไม่ต่ออายุนะครับบัตรทำงานให้กับแรงงานกัมพูชาด้วยในยุคของท่านนายกอนุทินนี่แหละครับ ซึ่งเรากำลังมีปัญหากัมพูชาเยอะ แต่นะครับตอนนี้พี่น้องเราทางด้านฝั่งซ้ายจากสปป.ลาวครับได้หลั่งไหลนะครับหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเพื่อทำงานนะครับ ถือว่าเราเป็นคนพูดภาษาเดียวกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเฮาก็คือพี่น้องนี่แหละครับ ผมเองคุณปู่ผมนะครับ สมัยแต่ก่อนคุณปู่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน คุณปู่ผมนี่ก็ไปสอนหนังสืออยู่ที่จำปาสักครับ แต่ก่อนก็เป็นบ้านเมืองเดียวกันนี่แหละครับ พี่น้องข้ามฝั่งข้ามไปข้ามมาเฮาไทยกระไดน้ำกันครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นแฟนครับของน้องต้นข้าวอยู่ภาคกลางนะครับ หรือที่ใดๆก็ตามแต่ เราพูดภาษารากศัพท์เดียวกันครับ เราเราคือพี่น้องกันสำหรับค่ายเพลงภูผาเรคคอร์ดเนี่ยผมคิดถึงเรื่องงานศิลปะ และคิดถึงเรื่องนะครับ เราเป็นพี่เป็นน้องกัน ผมเป็นกวีเป็นนักเขียนสัจจนิยมครับ ผมไม่ได้แบ่งประเทศ เราควรจะมีความรักความเมตตาต่อกันนะครับ เพื่อความงดงามในอนาคตเพื่อลูกหลานของเรา บทเพลงแห่งลุ่มน้ำโขงบทเพลงแรกเนี่ยนะครับ เป็นบทเพลงที่ผมตั้งใจมากครับ แล้วก็น้องแหม่มศรีสุดาผมได้ให้โอกาสแหม่มเองนะครับทำงานหนักครับทำงานในร้านเบเกอรี่ร้านเค้กครับ แล้วก็หาเงินช่วยคุณแม่ดูแลน้องนะครับ วันนี้แหม่มศรีสุดาเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสอัดเสียง ถึงแม้ว่าน้องแหม่มอาจจะเป็นนักร้องใหม่ ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่าผมเองคิดว่าผมมองคนตรงนิสัยใจคอ ความกตัญญู ความตั้งใจนะครับ ผมได้ให้โอกาส ถือว่าเป็นลูกสาวผมคนหนึ่ง ผมก็อยากจะฝากแหม่มศรีสุดาเป็นลูกสาวของเพื่อนๆด้วยทุกคนนะครับ ผมมีอุดมคติอุดมการณ์ที่แน่นอน และผมยังมีโครงการที่จะสร้างบทเพลงให้น้องๆอีกตามกำลังผมนะครับ เพราะว่าการทำบทเพลงบทเพลงหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่ได้ง่ายครับ ผมเองเดี๋ยวตรงบอกตรงเลย ผมก็ต้องดูแลครอบครัวด้วย แล้วก็ตั้งใจทำงานนี้ให้น้องแหม่มจริงๆนะครับ เป็นบทเพลงแรกก็หวังว่าจะได้รับการต้อนรับจากเพื่อนๆทุกคนครับ เป็นงานเพลงที่เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ ลูกทุ่งและก็มีนะครับเรื่องราวของคนสู้ชีวิตนะครับ ในการที่จะไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนสปป.ลาว คนอีสาน ใครก็ตามแต่ครับที่เดินทางมาทำงานในเมืองใหญ่ บทเพลงนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับแรงงานนะครับ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทย แรงงานจากสปป.ลาว แรงงานจากเมียนมานะครับ แรงงานจากทุกประเทศที่เรามีความสัมพันธ์อันดีกัน เป็นกำลังใจให้บุคคลที่ทำงานนะครับ ที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ เราทุกคนเนี่ยนำมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการประกอบอาชีพสุจริตเคารพในกฎหมายของแต่ละประเทศ แต่ความเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยผมผมอยากจะให้เราเป็นพี่เป็นน้องกันครับ เพราะว่าในอนาคต เส้นแบ่งรัฐชาติก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรในอนาคตเราก็ไม่รู้ครับ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่คงอยู่ก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละ เราอย่ามาโกรธมาเกลียดหรือว่ามีอคติต่อกันเลยครับ ผมขอเรียกร้องมานี่แหละครับ รวมทั้งฝากผมฝากน้องแหม่มศรีสุดาไว้กับพี่น้องสปป.ลาวที่อยู่ต่างประเทศนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในยุโรปหรืออเมริกา ผมมีความตั้งใจจริงมีความบริสุทธิ์ใจอย่างยิ่งครับที่ทำบทเพลงนี้ออกมา ก็หวังว่าเพื่อนๆจะให้การต้อนรับนะครับลูกสาวผมลูกสาวทุกท่านนะครับ ลูกสาวแห่งลุ่มน้ำโขงครับ น้องเองเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นไข้นะครับไม่สบาย ทำงานดึกขนาดไหนก็ซ้อมร้องเพลงครับ ผมเห็นผมก็ เมตตารับเป็นเหมือนลูกสาวผมคนหนึ่ง น้องเองก็ให้ความเคารพผมเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ผมเองก็ คิดว่านะ ในพศนี้ สองพันยี่สิบห้า Global Network แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะ มีทัศนคติเป็นบวก มีความเมตตากรุณานะครับมุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่ให้กับพี่น้องผู้ร่วมเกิดกับเราเนี่ยเกิดเกิดมาร่วมทุกข์กันนี่แหละครับ เราต้องแบ่งปันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการเพลงมีเพื่อนมามามาคอมเมนต์นะครับกราบขอบพระคุณมากครับว่าการมีดราม่าเนี่ยทำให้เกิดมิติต่างๆขึ้นในบทเพลง ในในสังคมของศิลปิน ก็อาจจะใช่ครับ ก็อาจจะใช่ในวงการบันเทิงนะแต่สำหรับผมที่อยู่ในวงการนักเขียนเนี่ย เอาค่ะการการสร้างดราม่าผมว่ามันไม่จำเป็นเลย มันไม่จำเป็นครับถึงจะไม่มีดราม่า ผมก็พูดถึงน้องต้นข้าวอยู่แล้ว เพราะน้องต้นข้าวเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งในใจผมที่มีเสียงดีที่สุด ผมฟันธงครับใครจะว่าอะไรก็ช่าง เพราะผมโกหกไม่เป็น ดีก็ต้องบอกว่าดีครับ และน้องอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงเป็นเด็กที่ดีมากๆและถึงแม้ว่าเสียงของน้องจะเป็นเสียงในรูปแบบของอีสานและหมอลำ แต่น้องมีเสน่ห์ บนหน้าเวทีไม่ไม่เป็นรองใครครับ ส่วนน้องธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย น้องคืออนาคตลูกทุ่งหมอลำ ของภาคอีสานและของสปป.ลาวลุ่มน้ำโขง นะครับในอนาคตแน่นอน น้องแหม่มศรีสุดาผมก็ตั้งใจที่จะทำให้น้องเนี่ย นะครับสามารถประสบความสำเร็จใน เส้นทางอาชีพที่น้องรักก็คือ น้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าน้องอยากเป็นนักร้องครับ ผมก็หวังว่าแหม่มศรีสุดาเนี่ย จะได้เป็นนักร้อง นะครับแห่งลุ่มน้ำโขงอีกคนหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่าเป็นนักร้องของไทยหรือสปป.ลาวนะ ผมขอบอกว่า แหม่มศรีสุดานะครับธิดาลาวศรีวิไลเหล่านี้นะครับ รวมทั้งน้องปรารถนาศรีวิไลรวมทั้งน้อง ไอซ์ศรีวิไลนะครับ ลูกหลานผมทั้งนั้นเลย นะครับ นักร้องเหล่านี้คือนักร้องแห่งลุ่มน้ำโขงครับ รวมทั้งน้องต้นข้าวสุปรียา รวมทั้งน้องหญิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงน้องอาอาย ล้วนแล้วแต่เป็นเจเนอเรชันใหม่ ที่ผมขอฝากไว้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับรักเมตตาลูกหลานเราเถอะครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่ผลิตผลงานดีๆออกมา จะได้เป็นอนาคตนะครับของชาติเป็นอนาคตของพี่น้องเราในลุ่มแม่น้ำโขง ที่จะมีความสัมพันธ์อันดี มีแต่แนวคิดบวกๆสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของอนุชนรุ่นต่อไปทั้งสิ้นครับ ที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ บทเพลงโขงบ่อกั้น บอกเล่าถึงชีวิตของแหม่มศรีสุดา ที่เติบโตมานะครับไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลยตั้งแต่อายุสองขวบครับ อยู่กับคุณยายตาบอดนะครับ อยู่ที่สป.ลาว น้องนะครับดิ้นรน นะครับคุณแม่เลี้ยงมาคนเดียวจนโต ทำขนมขาย คือผมบอกให้ฟังนะครับ คนเราเพิ่งเคยเอาขนมไปขายในบ้านโพนยานางเราไปพอธิดาเล่าตอนธิดาเล่าหน่อยๆครับ ว่าเก่งแท้ๆครับธิดาเล่านะครับพูดเก่งมาก เคยเจอกันแล้วก็เป็นญาติพี่น้องกันทางด้านคุณพ่อนะครับ คุณคุณคุณลุง คุณลุงของน้องแหม่มศรีสุดาเนี่ย นะครับรู้สึกจะเป็นพี่ของคุณปู่ของธิดาลาวนี่แหละครับ มันเป็นการจุดใต้ทำตอมาก ที่นักร้องของผมกับที่นักร้องของค่ายสกูศิวิไลเนี่ย มาจากหมู่บ้านเดียวกันเมืองเดียวกันครับคือธิดาลาวแล้วก็แหม่มศรีสุดาเนี่ย อีกสามวันครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ผมก็ขอฝากน้องแหม่มศรีสุดาด้วยนะครับเก้านาฬิกา ช่วยกันให้กำลังใจภูผาเรคคอร์ดของผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไป และส่วนเรื่องราว ของน้องต้นข้าวผมก็ยังยืนยันว่าต้นข้าวคือเบอร์หนึ่งครับวันนี้ต้นข้าวมีผลงานสะเทือนไปถึงยุโรปแล้วครับสะเทือนไปถึงอเมริกาแล้วคนต่างชาติมากมายต่างมาแห่มาคอมเมนต์ บทเพลงไม่มีพรมแดนครับไม่จำเป็นต้องฟังรู้เรื่องครับ ดนตรีเสียงร้องเนี่ยมันสื่อกันเป็นภาษาสากลได้ และแน่นอนครับผมเชื่อว่าน้องๆในรุ่นนี้แหละจะเป็นความหวังของวงการเพลงของไทยและลุ่มน้ำโขงของเรา โปรเจกต์นี้โครงการนี้ของค่ายภูผาเรคคอร์ด คือความงดงามของชาติพันธุ์ไทยพูดภาษาไทยกระไดด้วยกันนี่แหละครับก็คือเราเป็นพี่น้องกันทั้งหมด ตรงจุดนี้จะทำให้เรานะครับอยู่ร่วมกันอย่างมีสุข ไปจนถึงรุ่นลูกหลานเราเลยทีเดียวครับตรงจุดนี้แหละครับผมจะสิฝากพี่น้องทุกคนครับ ว่าเฮ้ามองในมุมบวกสำหรับผมที่เป็นนักเขียนดราม่าไม่จำเป็นครับการแสดงงานศิลปะมาจากจิตใจ นะครับดราม่าเป็นเป็นส่วนประกอบที่เล็กน้อยมากซึ่งผมคิดว่าต่อไปนี้ยุคต่อไป จะพิสูจน์กันด้วยผลงานนะครับความตั้งใจจริงและความงดงามของบทเพลงคือสิ่งที่เราปรารถนา และผมเชื่อต้นข้าวสุปรียาธิดาลาวศรีวิไลอุ๋งอิงรัตนาพร นะครับน้องก็อายและรวมทั้งแหม่มศรีสุดาครับที่ผมตั้งใจจะสร้างให้น้องเป็นนักร้องที่งดงามในอนาคตก้าวแรกครับยังเป็นนักร้องใหม่ นะครับค่ายผมก็ยังเล็กๆครับยังเพิ่งหัดเกิดเกิดยังยังคานไม่ได้เลยครับค่ายผมเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับแรงใจจากเพื่อนๆวันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับพันคอนิดนึง เป็นเป็น เป็นไข้หวัดลงคอครับแต่ผมก็ยังสู้ทำงานช่วงนี้เป็นช่วงที่จะปล่อยเพลงด้วย นะครับคุณพ่ออย่างผมเนี่ยสำหรับเพลงของลูกสาวอย่างแหม่มศรีสุดาผมป่วยไม่ได้ครับ ลูกสาวผมซื้อออกนะครับออกซิงเกิลวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย พ่อป่วยบ่ได้ครับป่วยก็ต้องเฮ็ดงานครับ ยังไงก็ต้องสนับสนุนลูก ไปถึงที่สุดเมื่อคืนนี้ผมพูดแทบไม่ได้ครับเจ็บคอมากตอนนี้ก็เอาขี้ผึ้งหรือวิกทาคอแล้วกินยานะครับผ้าพันคอ ผมก็ยังจะสู้มิวสิกวิดีโอลูกยังไม่เสร็จครับกำลังประสานงานแล้วตอนนี้ demo อ่ามาแล้วก็ตอนนี้ master มาแล้วครับ master เพลงของน้อง แหม่มศรีสุดามาแล้วครับ สุดยอดมากครับเดี๋ยวเรารอรับฟังกันเป็นบทเพลงที่งดงามมาก เพลงที่ผมปล่อยไปเป็น teaser ไม่ใช่ master นะครับเพลงใน teaser เป็นแค่ demo นะครับ เพลงจริงมาแล้วครับวันนี้ของแหม่มศรีสุดาครับ mix master มาเรียบร้อยแล้วอยู่ในมือผมแล้ว พ่อเองป่วยไม่ได้ครับ พ่อจะต้องสนับสนุนลูกให้ถึงที่สุด วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะครับผมฝากพี่น้องผมเป็นคนไทยก็จริงครับน้องแหม่มเป็นคนลาวก็จริงแต่นั่นคือลูกสาวผมผู้หนึ่งครับ ผมรักพี่น้องผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาว ขอให้มีไมตรีจิตมิตรภาพผมฮักเท่านั้นแหละครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะมอบความรักความเมตตาให้ลูกสาวคนนี้นะครับแหม่มศรีสุดาในบทเพลงโขงบ่อกั้นในโปรเจกต์ของภูผาเรคคอร์ดของผมคือ บทเพลงแห่งลุ่มน้ำโขงเพื่อความรักนะครับความปรารถนาดีให้พี่น้องเราทุกคนทั้งสองฝากฝั่งครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังคลิปนี้ครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยมอปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเด้ทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นยานางห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิด